สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่น้องป้องปายผู้ใดเคยกินตำบักยอบ่เห็นแต่เขาเจ้าตำเนาะจ้าเจ้าว่าตำกินกับข้าวยายบัวเลยคิดอยากยายบัวก็ตำบ่เป็นเดะก็เลยไปถามยายหน้าบ้านเนาะ <laughs> ยายตรงข้ามว่าตำใส่อิหยังแหน่ว่าซั้นโอ๊ยก็คือตำเราตำบักหุ่งนี่ล่ะเพิ่นว่า ยายบัวก็เลยมาตำกันนะซั้นดอกใส่บักขามเปียกแหมจ้าพี่น้องแต่มันคือเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่าแซ่บแซ่บจ้าน้องพุ่นน่ะตำบักยอ มาเด้อเพื่อนๆมาเด้อกินนำยายบัวเด้อ มาจ้ามาพี่น้องบ่ว่าหยังหลายสิลองกินกับข้าวลองเบิ่งคือเพิ่นว่า ยินเพิ่นกินกับข้าวเนาะ ส่วนไผก็บ่มีหมู่ถ้าน้องสาวก็บ่มา อืม แซ่บอีหลีจ้า เอา อนุญาตกินน้ำ โอ้ สิแซ่บอีหลีคือว่าเดะเนาะจ้าพี่น้อง กินข้าวกับจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียว อืม มีเม็ดเนาะ <laughs> ยายบัวก็ได้ ไก่ก็ยืนท่าซาบลาบ <laughs> กินข้าวกับไก่ เอาข้าวกับไก่กับแมวอีกแล้ว น้องไก่น้องไก่ จกข้าวเย็นออกจ้า กินจกข้าวร้อนออกเอากินข้าวเย็นเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องเพราะว่าหยังหลายคุยให้จำเนาะ จำบ่เนาะ อืมมันมีผักบ่รู้ว่าเพิ่นเอาผักหยังกับ ให้บอกมาให้ มันคือมีเม็ด อืม ไม่รู้ว่าที่เพิ่นที่เพิ่นตำเพิ่นเอาเม็ดใส่บ่เนาะจ้าพี่น้องให้บ่สับใส่หมดเลยแหม บ่กล้าสดใหญ่ กาบกระเทียม เฮ็ดกระเทียม แต่ก็แซ่บอยู่จ้า แต่มีเม็ดเนาะ ต้องจ้ำกินน้ำมันเนาะ อืม ค่อยๆกินแค่นั้นหน่อย อืม หมู่เพิ่นตำจั่งใดเนาะ ยายบัวบ่รู้สูตรพี่น้องเอ้ย ว่าตำยายบัวก็ตำไป อืม แซ่บอยู่ เม็ดหลายหลาย อืม <laughs> พี่น้องไก่ก็ยืนท่าสับหลาม จังกินลูก โอ้ อืมแซ่บบ่พี่น้อง จะเสียมันเม็ดมีเม็ดเนาะเม็ดไป ตำบ่แหลก ไอ้บัวก็สิจำน้ำมันสิละจ้า จำเม็ดมันจำเนื้อมัน อืมแซ่บ ย่านเม็ดมันเนาะจ้า ห้องหยำบ่แตกนะย่านไม่เกาะลำไส้ ว่าแซ่บแซ่บ ใส่ข้าวมะขามเปียก ให้บัวใส่กระเทียม ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเนาะจ้าได้บ้าง ยายบัวก็เลยเอาน้ำตาลใส่น้ำ ก็บ่รู้ว่าสูตรเพิ่นใส่หยังแหน่ บ่เคยตำแม่จ้า แต่ยอมรับว่าแซ่บ มาจ้าพี่น้อง ยายบัวก็สิจำแต่บักขามเปียก <laughs> อืม ยังบ่หลาย จำเปียกจำเปียก อืมเขาเจ้ากินจั่งใดวะ เขาเจ้ากินหมดเม็ดแล้วบ่ อืมแซ่บอยู่เด้อล่ะจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ เสียแต่เม็ดเนาะเอาเม็ดออกก่อน อืมแซ่บ จ้าคลิปนี้ยายบัวก็ว่าส่ำนี้ละจ้าขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและก็โชคดีเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมคลิปยายบัวจนจบเนาะจ้าแต่ว่าอาจสิมืดๆแหน่เนาะจ้าเพราะว่าอยู่ข้างนอก อยู่นอกบ้านจ้า จ้าสวัสดีค่ะ